ขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนรายการทุกท่านนะครับ ณ แหล่งนี้ที่พักจิต ณ แหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ ณ แหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใด ณ แหล่งนี้สายธารใจไหลสู่เรา บัดนี้ถึงเวลาแล้วครับท่านที่ท่านผู้ชมและผู้มีเกียรติทุกท่าน จะได้พับกบ เอ้ย พบกับมิติแห่งความประทับใจ ไบเกอร์ที่ท่านชื่นชอบและลอยคอ เอ้ย รอคอย พระเจ้าสร้างเขาขึ้นมาเพื่อเป็นไบเกอร์ชื่อก้องโลก ปีแล้วปีเล่า ปีเก่าปีใหม่ งานวิกงานวัดบ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกล เขาเคยสัญญาไว้ว่าเขาจะไปท่องเที่ยวในทุกๆที่ แต่แล้วเวลาที่จะเป็นของเขาเองนั้นช่างยากลำบากยิ่งนัก วันใดว่างเว้นจากการทำงานและท่องเที่ยว ก็ต้องไปรับใช้ภรรยาและลูกน้องแบบหามรุ่งหามค่ำ จึงทำให้ไม่ค่อยมีเวลาตัดวิดีโอคลิปออกมาสักเท่าไหร่ บัดนี้ถึงเวลาที่ทุกท่านลอยคอ เอ้ย รอคอยแล้ว นับต่อจากนี้ไปท่านจะได้พับกบ เอ้ย พบกับไบเกอร์หนุ่มผู้มากมั่นผู้มีความสามารถอย่างล้นเหลือ ไบเกอร์หนุ่มหน้ามน คนหน้าใส กอล์ฟซิ่ง วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปดม เอ้ย ไปดูด เอ้ย ไปเสพ เอ้ย ไปกิน เอ้ย ถูกแล้ว เราจะพาทุกท่านไปกินอาหารกัญชานั่นเองนะครับ ที่โรงพยาบาลอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็ระยะทางเดินทางจากกรุงเทพไปก็ประมาณ 90 กิโลนะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆครับ แดดก็ร้อน ถึงร้อนแค่ไหนเราก็จะไปนะครับ วันนี้ก็รู้สึกอารมณ์ดีหน่อยครับ เหมือนจะเติมมาเต็มถัง แต่ก็ยังไม่ได้เติม กะจะไปเติมกันที่นู่นแหละครับ ก็เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมหมายถึงเติมน้ำมันนะครับ พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยนะครับ <laughs> โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรอีก 4 กิโลเมตรนะครับ ก็มันลอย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  Maybe I'm high ชิบหายและ I'm high ชิบหายและ I'm high ชิบหายและ I'm high ก็ตอนนี้เราก็ได้มาถึง โรงพยาบาลอภัยภูเบศรแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไป รับประทานอาหารกัญชากันนะครับ
ใช่ก็แล้วแต่คิว
เออ
ค่ะลูกค้าก็จะมาค่อนข้างแบบเหมือนก็เยอะบางคนก็มานั่งรออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอ9
พี่ครับ
โมง 9 โมง 10 โมงเป็นต้นมาเนี่ยทัวร์เขาจะเริ่มทยอยให้คิวแล้ว ค่ะแต่ว่าอย่างวันเนี้ยค่ะก็คือเที่ยงก่อนเที่ยงอะค่ะ คิวที่120ปิดหมดแล้ว
ก็สำหรับตอนนี้นะครับก็คิวก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาไม่ทันนะครับเขารับแค่วันละ120คิวนะครับ เดี๋ยวไว้เราค่อยมาวันหลังนะครับ อดลอยเลยนะครับวันนี้
อดลอยเลยนะครับวันนี้
ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ โอเคครับไว้ค่อยมาลอยกันวันหลังแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย
และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดนครนายกนะครับ ก็ผมก็จะมากินบะหมี่โหน่งนะครับ หลังจากที่เราเฟลจากโรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะครับ ก็คือ อดลอยนะครับ ไม่ได้กินกัญชานะครับ เราก็จะมากินบะหมี่โหน่งที่นครนายกนะครับ ก็ระยะทางหลังจาก โรงพยาบาลอภัยภูเบศรมาร้านบะหมี่โหน่งนะครับ ตาม Google Map นะครับ ก็ประมาณ 38 กิโลนะครับ ก็เห็นว่ามันไม่ไกลครับ ก็เลยมาเที่ยวต่อครับ แล้วก็เดี๋ยวกินบะหมี่พี่โหน่งเสร็จนะครับ เราก็จะไปเที่ยว ตลาดเท่งวินเทจนะครับ โอเคครับ ก็เอาให้คุ้มครับวันนี้ ไหนๆก็ออกมาเที่ยวแล้วครับ
คนเยอะมากนะครับ เที่ยววันอาทิตย์ก็งี้แหละ <laughs> ไปที่ไหนก็คนเยอะ โอเคเดี๋ยวเราหาที่จอดรถกัน น่าจะจอดตรงไหนเนี่ย มอไซค์จอดตรงไหนได้บ้างครับเนี่ย เดี๋ยวเราจอดตรงนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็เจอพี่โหน่งเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ
ลูกค้าท่านใดที่อยากจะตัดผม รับน้ำได้เลยค่ะ ลูกค้าเชิญ รับน้ำได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ผมก็ลนมากนะครับ ถ่ายรูปกับพี่โหน่งไม่รู้ว่ากดผิดกดถูกภาพจะติดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
6ที่ได้ไปเลยลงเบอร์โต๊ะเลยนะ เบอร์โต๊ะที่นั่ง ลูกค้าใหม่โปรดทราบเมนูที่เป็นหมูกรอบนะแล้วก็มีหยกหมดนะครับ มาแล้วครับลูกค้ารอคิวแล้วร้านตัดผม รับเงินด้านในพี่
และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ ตลาดเท่งเถิดเทิงนะครับ เปิดหรือเปล่า อ๋อ ตลาดไม่เปิดนะครับทุกคน งั้นก็เราก็จะขี่รถดูบรรยากาศภายนอกไปแล้วกันนะครับ เขาช่วงนี้เขาน่าจะปิดแล้วครับ 95 100ครับ
100นะคะ
100ครับ เอ๊ะตลาดเทกนี่ปกติเขาเปิดวันไหนบ้างอะครับ
คะ
ตลาดเทกนี่เขาช่วงนี้เขาปิดเหรอครับ
เขาปิดอะค่ะมันโควิดอะค่ะ
อ๋อ
น่าจะอีกอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางออกจากนครศรีธรรมราชเหรอ นครนายก <laughs> และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับเราก็เฟลจากโรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะกลับมาแก้แค้นนะครับ ก็สำหรับใครที่จะไปนะครับเขาก็มีคิวให้แค่120คิวต่อวันนะครับแล้วก็วันนี้ที่เรามาเป็นวันอาทิตย์คนเยอะมากนะครับคิวเต็มตั้งแต่ก่อนเที่ยงแล้วนะครับวันนี้ แล้วก็วันนี้ผมก็ได้เดินทางมาต่อที่บะหมี่โหน่งชาชาชานะครับ ก็ยังดีครับวันนี้ก็ได้ถ่ายรูปกับพี่โหน่งไป1รูปนะครับ แล้วก็ตลาดเท่งก็ปิดนะครับระยะทางจาก ร้านพี่โหน่งไปตลาดเท่งก็ประมาณเกือบ20โลนะครับก็ไม่ไกลนะครับ ก็เช่นเคยครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ผมก็มีคำคมมาฝากเพื่อนๆนะครับ มีดค้อนกรรไกรคัตเตอร์ โอเคครับสวัสดีครับสู้เขาต่อไปนะไบเกอร์